เราขอบคุณพระองค์ สำหรับความรักที่มั่นคง ดำรงอยู่นิรันดร์ พระองค์ผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์ผู้ทรงรักเรา แม้เราไม่สมควร พระองค์ทรงรักเรา พระองค์ให้พระคุณ อันยิ่งใหญ่กับเราทั้งหลาย พระองค์ประทานสิ่งที่เราไม่สมควรได้รับ สิ่งที่เราควรจะรับคือโทษแห่งความบาป แต่พระองค์ทรงรับไว้แทนเรา พระองค์ให้ชีวิตนิรันดร์ พระองค์ประทานสันติสุข พระองค์นำเรากลับมาคืนดีกับพระบิดา ขอบพระคุณพระเจ้าขอบคุณองค์พระเยซู เราทั้งหลายจึงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าด้วยหัวใจ ด้วยหัวใจ ที่ซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เราจะร้องบทเพลงนี้อีกสักครั้งหนึ่งจากหัวใจเรา ใช่แล้วเราขอนมัสการพระองค์ นมัสการพระเจ้า จากวิญญาณส่วนลึก จากหัวใจ จากความจริงในชีวิตของเรา เราน้อมกายลง ตรงหน้าพระสิริ กราบที่เบื้องพระบาท ขอพระองค์ คู่ควรคำสรรเสริญและเราจะมองดู พระองค์ผู้เดียวเราชูมือขึ้นต่อพระองค์บอกว่าเรารักพระบิดา เราต้องการพระองค์ เราจะเปล่งเสียงและร้องว่าเราจะร้องถึงพระสิริ พระสิริจอมราชา พระสิริชมราชา
ขอบพระคุณพระเจ้า ที่ทรงไถ่เราและนำเราออกจากความมืด สู่อาณาจักรแห่งความสว่าง นำเราออกจากความยากลำบากความทุกข์ คำสาปแช่ง สู่ชีวิตแห่งสันติสุข และชีวิตที่เต็มไปด้วยพระพร มากมาย ขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์นำเราจากความตายมาสู่ชีวิตนิรันดร์ จากความพ่ายแพ้มาสู่ชัยชนะ จากความล้มเหลวมาสู่ความสำเร็จ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ ที่มีต่อเราทั้งหลาย ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงเปลี่ยนคนอ่อนแอ ให้เป็นคนเข้มแข็ง พระองค์ทรงเปลี่ยนคนยากจน ให้เป็นคนมั่งมี ขอบพระคุณพระเจ้า เพราะความรักเพราะความสัตย์ซื่อของพระองค์ พระองค์ผู้ไม่เคยทอดทิ้งเรา และไม่เคยดูถูกความอ่อนแอของเรา ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ไม่เคยปักปำในความผิดพลาด พระองค์ผู้ทรงหนุนน้ำใจเราอยู่เสมอ ขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์ผู้ทรงช่วยเราและยกชูเราขึ้นด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ เราทั้งหลายจึงยืนอยู่และมั่นคงโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลัง และเรามั่นใจว่าเราทำทุกสิ่งและเผชิญทุกอย่างได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังและประทานชัยชนะให้เราทั้งหลายเราขอขอบพระคุณพระเจ้าเราซาบซึ้งในพระคุณความรักของพระองค์เราจะยืนขึ้นตรงต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าเราจะไม่ยอมล้มลงข้าแต่พระเจ้าแต่เราลุกขึ้นยืนด้วยกำลังที่มาจากพระองค์พระองค์จะทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้เราทั้งหลายและพระองค์จะทรงหนุนเราพระองค์จะเสริมกำลังเราพระองค์จะทรงยกเราใต้ปีกของเราคือลมแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระเจ้าผู้ทรงยกเราให้บินขึ้นสูงเหนือลมพายุเหนือลมพายุเราจะมีชีวิตอยู่เหนือปัญหาและชนะทุกปัญหาเหนือทุกสถานการณ์โดยพระเจ้าผู้ทรงอยู่กับเราขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ เราไม่จำเป็นต้องมองเห็นพระองค์ด้วยตา เราไม่จำเป็นต้องได้ยินเสียงของพระองค์ด้วยหูและสัมผัสพระองค์ด้วยมือของเรา แต่เราสามารถรู้มั่นใจด้วยจิตวิญญาณของเราพระองค์อยู่กับเราพระองค์ทรงอยู่ใกล้เราพระองค์ทรงสัมผัสเราและเรานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณ ผู้ที่มานมัสการพระเจ้านั้น ต้องมานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง ขอบพระคุณพระเจ้าวันนี้เรามาหาพระองค์ด้วยจิตวิญญาณของเรา ด้วยหัวใจของเราด้วยหัวใจที่ปรารถนาที่จะสรรเสริญและนมัสการพระองค์ โอ้ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ พระเจ้าของข้า พระเจ้าของข้า ข้าสรรเสริญ สรรเสริญ ข้าเชื่อวางใจ จิตใจภายใน ของข้า วางใจในพระองค์ จิตใจภายใน จิตวิญญาณ ข้าไว้วางใจ พระเจ้าของข้า ฮาเลลูยา พระเจ้าทรงตรัส กับเราทั้งหลาย จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดลูกที่รักของเรา อย่าครามกลัวเลย จงรู้เถิดว่าเราอยู่กับเจ้า เราเป็นพระบิดาที่รักและห่วงใยเจ้า เราอยู่กับเจ้าเสมอ เราเสริมกำลังให้กับเจ้า เราปกป้องดูแลพิทักษ์รักษา ประดุจเจ้าเป็นดังแก้วตาดวงใจของเรา จะไม่มีศัตรู และภัยร้ายใดๆมาโจมตีเจ้า เราจะอยู่กับเจ้า เราจะอวยพรเจ้าแน่ เราจะอวยพรเจ้า จงร้องหาเรา จงให้สายตาของเจ้ามองดูที่เรา และเปล่งเสียงของเจ้าถึงเราลูกของเราเอ๋ย จงวางใจ จงเข้มแข็งและกล้าหาญอย่าคลามกลัว จงเข้มแข็งและกล้าหาญอย่าคลามกลัวเลย โอ้ฮาเลลูยา จงเข้มแข็งและกล้าหาญอย่าคลามกลัวเลย จงเข้มแข็งและกล้าหาญ ฮาเลลูยา เอเมน เอเมน โอ้ พี่น้องเราจะเชื่อฟัง เราจะตัดสินใจที่จะเป็นคนที่เข้มแข็งและกล้าหาญ เราจะไม่ฟังเสียง ของศัตรูที่หลอกลวง และให้เราอยู่ในความวิตกกังวลและความกลัว เราจะไม่กลัวสิ่งใดๆเราจะไม่กังวลถึงชีวิต แต่เราจะเชื่อและมั่นใจในพระเจ้าเราจะผ่านทุกอุปสรรคและปัญหาไปได้ โดยพระเจ้าผู้ทรงเสริมกำลังให้กับเราทั้งหลาย เราจะเป็นผู้ที่มีชัยชนะร่วมกับพระเยซู เราจะผ่านทุกภูเขาและปัญหา ในนามพระเยซู ในนามพระเยซู ในนามพระเยซูเราเชื่อวางใจในพระองค์ เอเมนพระเจ้ารักเราพระเจ้ารักท่านและข้าพเจ้าพระเจ้ารักเราทุกคนพระองค์ทรงรักลูกของพระองค์ทุกคนพระองค์ทรงช่วย ฮาเลลูยา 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 อย่าเมื่อยล้าที่จะอธิษฐาน คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังและมี ฤทธานุภาพทำให้เกิดผล จงอธิษฐาน จงใช้เสียงของเรา จงใช้ ความเชื่อของเรา จงใช้ หัวใจที่มั่นใจในพระเจ้า และวางใจในฤทธานุภาพ รวบรวมเป็นความเชื่อและอธิษฐาน ถึงสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ถึงสิ่งที่เราเผชิญ ถึงสิ่งที่เราปรารถนา เพราะคำอธิษฐาน มีพลังและสามารถทำให้เกิดผลได้ พระเจ้าหนุนใจพี่น้อง ที่เราจะไม่กลัวเราจะไม่บ่น แต่เราจะใช้ความเชื่อและเราจะอธิษฐานด้วยความเชื่อ และทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ ไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้ เอเมน เอเมนให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า เอเมน คำหนึ่งพี่น้องครับ ความหวังใจ พี่น้องเรามีวันข้างหน้า เชิญพี่น้องนั่งลงได้ครับ พระเจ้าตรัสว่า เรามีอนาคต เรามีวันข้างหน้า อย่ามองวันนี้ อย่าดูถูกวันที่เล็กน้อยในวันนี้ อย่ามองวันที่ล้มลุกคลุกคลานในวันนี้ อย่ามองวันที่ดูเหมือนพ่ายแพ้ และดูเหมือนล้มเหลว แต่ นั่นไม่ใช่จุดสรุป เพราะพระเจ้า มีอนาคต พระองค์มีแผนการแห่งวันพรุ่งนี้ และแผนการแห่งชัยชนะเราจะไม่เหมือนเดิม เอเมนไหมครับพี่น้อง เราจะไม่เหมือนเดิม เราจะสูงขึ้นทางเดียว เราจะเข้มแข็งและมั่นคงขึ้นพระเจ้ากำลังสร้างเราขึ้นใหม่ โดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้ากำลังสร้างเราขึ้นใหม่ ฉะนั้นอย่าท้อใจ อย่าหมดหวังอย่าสิ้นหวัง แต่จงเชื่อและวางใจในพระเจ้า ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน